สร้างกระแสจนกระทั่งคนไม่รู้จักฟิล์มอ่ะเกลียดฟิล์มได้ ผมบอกได้เลยว่าเขาพูดอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพวกคุณเนี่ย เป็นการกล่าวหาใส่ความอย่างรุนแรง
ตอนนี้ยังนับถือพี่หนุ่มเป็นพี่ชายอยู่ไหมครับ
อะไรฮะ
ยังยังไม่พูดดีกว่า ครับ ใช่มันจะแบบว่าเงียบๆไปครับ
กลับมาเป็นพี่น้องที่รักกันได้เหมือนเดิมไหมครับ
โอ้โห ใส่หัวแทนแล้วกัน
ดวงคุณฟิล์มกับดวงพี่หนุ่มอ่ะดีไม่ต่างกันเลยนะเหมือนแมวเก้าชีวิตทั้งคู่เลยนะครับคือว่าเรียกว่าล้มยาก คือคำแนะนำของอาจารย์ทนายท่านอ่ะผมคิดว่าอาจารย์ทนายท่านเนี้ยท่านเก่งแต่ว่าก็ต้องไปแยกประเด็นตรงที่ว่าดวงคุณฟิล์มเนี่ยเขาตกลงเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าพ้นกลางปีไปนี่หัวทิ่มเลยนะยิ่งสู้ยิ่งแย่จะไปโดนทั้งเงินรั่วหนักในการสู้คดีจะไปโดนเรื่องธุรกิจการงานเละเทะหมดเลย แต่ว่าถ้ามองณช่วงเวลาเนี้ยก็ต้องพูดตามตรงว่าพี่หนุ่มเหนือกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นดวงอ่ะบางทีมันไม่ได้ดูแค่ตัวดวงนะครับมันดูบริบทโดยรอบของตัวดวงด้วยนะที่เป็นการหนุนนำผมว่าเรื่องนี้จบง่ายครับแค่ขอโทษแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมนะผมว่าหนักเลยแล้วสะเทือนไปถึงเรื่องอื่นด้วย
โหรลักยิ้มค่ะผ่าดวงคุณหนุ่มกรรชัยและคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะเผยดวงดีสูสีกันเป็นแมวเก้าชีวิตทั้งคู่ล้มยากค่ะคุณฟิล์มรัฐภูมิมีทนายเก่งแต่ระวังกลางปีดวงตกแบบหัวทิ่มถ้าไม่ยอมนะคะจบเละเทะลามไปถึงเรื่องงานค่ะจากกรณีข่าวร้อนค่ะท่านผู้ชมค่ะที่ทางด้านของคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะพร้อมด้วยทนายประมาณค่ะได้ขึ้นสน.ห้วยขวางแจ้งความกับคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและคุณอี้แทนคุณนะคะช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีที่มีการนำเรื่องที่ไม่เป็นความจริงค่ะมาสร้างกระแสนำไปออกรายการข่าวช่องดังนะคะหรือนำไปแถลงต่อสื่อให้คนเกลียดชังซึ่งก่อนหน้านี้คุณฟิล์มค่ะถูกแชร์คลิปเสียงนะคะเรียกเงินบอสดิไอคอนยี่สิบล้านอ้างชื่อคุณหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสโดยทนายประมาณนะคะได้เปิดเผยว่าพาคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะมาใช้สิทธิตามกฎหมายแจ้งความเอาผิดสองบุคคลในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากรณีที่มีการนำเรื่องที่ไม่เป็นความจริงมาสร้างกระแสนำไปออกรายการข่าวช่องดังหรือนำไปแถลงต่อสื่อให้คนเกลียดชังฟิล์มรัฐภูมิโดยบุคคลที่หนึ่งคือนายแทนคุณจิตอิสระหรือว่าอี้แทนคุณจัดแจ้งดำเนินคดีแปดกรรมด้วยกันบุคคลที่สองที่จะดำเนินการเอาผิดก็คือนายภูดิตกำเนิดพลอยหรือว่าคุณหนุ่มกรรชัยประมาณ สามถึงสี่ กรัมจากหกกรัมที่มีการนำคลิปเสียงระหว่างบอสปันกับกฤษอนงค์และมีการเชื่อมโยงมาถึงฟิล์มรัฐภูมิโดยอ้างว่าฟิล์มรัฐภูมิตบทรัพย์เหล่าบอสดิไอคอนกรุ๊ปยี่สิบล้านบาทเรื่องนี้ทำให้ฟิล์มรัฐภูมิเกิดความเสียหายเป็นอย่างมากพร้อมทั้งยังฟาดแรงอีกว่าและคนที่สองคือคนที่เอาคลิปไปเปิดคนแรกคลิปเสียงเป็นคลิปที่ทางดิไอคอนอัดเสียงสนทนาระหว่างบอสปันกับคุณกฤษอนงค์เสร็จแล้วก็มาต่อสายทางคุณฟิล์มแต่ปรากฏว่าเอามาเผยแพร่จนสร้างความเสียหายกับคุณฟิล์มเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาไม่พอยังออกรายการข่าวกลางวันผมบอกได้เลยว่าพวกคุณจัน เป็นการกล่าวหาใส่ความอย่างรุนแรง
สร้างกระแสจนกระทั่งคนไม่รู้จักฟิล์มอ่ะเกลียดฟิล์มได้ ผมบอกได้เลยว่าเขาพูดอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าพวกคุณเนี่ย จัดเป็นการกล่าวหาใส่ความอย่างรุนแรง ไม่มีข้อความใดที่เป็นการตบทรัพย์เลย เพราะมีคนบางคนทำลายชื่อเสียงของคนอื่น เพื่อตัวเองไปยืนตรงนั้น หาแสงให้กับตัวเอง
เขาคงไม่กล้าครับ เพราะว่าผมก็มองว่าการกระทำแบบนี้มันไม่แมนนะ คือคุณมาหิวแสงแล้วพอคุณได้แสงไปแล้ว แต่คุณก็ส่งคนมาขอโทษผมอะผมว่ามันไม่แมนนะ
เอ่อ
แล้วผมก็ไม่ชอบแบบนี้
คือทำลาย
ส่วนทางด้านของคุณฟิล์มรัฐภูมิก็ได้กล่าวว่าตนไม่ได้อยากจะมาทำอะไรแบบนี้เพราะว่าชอบความสงบแต่มองว่าขณะนี้มันเกินควรไปแล้วเนื่องจากว่ามีบางคนโจมตีด่าถึงบุพการีตั้งตัวเป็นศาลเตี้ยเป็นผู้มีอำนาจตัดสินความผิดตนทำให้สังคมคล้อยตามผมมองว่าจะให้สังคมดำเนินไปแบบนี้ไม่ได้ในสังคมที่ทุกคนเคารพกฎหมายเดียวกันผมเคารพกฎหมายเป็นที่ตั้งและเชื่อมั่นว่ากฎหมายบ้านเราศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแต่มีการสร้างวาทกรรมแปลกๆว่าผมไม่เคารพกฎหมายเพื่อเป็นการดิสเครดิตนอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ยังได้ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณฟิล์มรัฐภูมิและคุณหนุ่มกรรชัยนะคะว่ายังถือเป็นพี่น้องกันหรือไม่ซึ่งคุณฟิล์มนะคะเพียงแค่ยิ้มแล้วก็ส่ายหัวและได้กล่าวว่าขอส่ายหัวแทนคำตอบค่ะ
ว่าผมอะไม่ได้อยากทำอะไรใครเลย ผมก็ชอบความสงบแล้วก็อยู่แบบสงบสงบ แต่พอดีว่าผมก็มาปรึกษาอาจารย์นะครับ อาจารย์ประมาณก็ดูทุกอย่างให้ พอดีอาจารย์ก็บอกว่าเออมันมันมันเกินงามแล้ว เพราะปกติเนี่ยผมพูดวันเดียวแล้วผมไม่ออกเลย ก็ได้แต่ปรึกษากับอาจารย์ประมาณอยู่หลังบ้านอย่างเดียว แต่อาจารย์ประมาณเห็นว่าตอนเนี้ยหลายๆคนเนี่ยออกมามั่วกันเยอะละ แล้วก็ออกมาเกินงาม บางคนเนี่ยด่าถึงบุพการี ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนบางคนด่าผมไม่มีครูบาอาจารย์ บางคนก็ด่าผมว่าผมเป็นนักตบทรัพย์ เอา วาทกรรมแปลกๆเนี่ยมายื่นให้กับตัวผม ใช้สื่อมวลชน ในทางที่ผิด เอาความรักความเคารพที่ประชาชนมีให้เนี่ยไปใช้ในสิ่งที่ผิด ไปตั้ง กลุ่มตั้งแก๊ง ไปรวมตัวกันมากล่าวโทษว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ดีในสังคม ทั้งที่ ไม่ได้ดูความจริงอะไรเลย ทำตัวเป็นศาลเตี้ย ทำตัวเป็นผู้มีอำนาจมาบ่งชี้ต่างๆนานาให้สังคมคล้อยตาม
ตอนนี้ยังนับถือพี่หนุ่มเป็นพี่ชายอยู่ไหมครับ
อะไรฮะ
ยังยังไม่พูดดีกว่า ครับ ใช่ มันจะแบบว่าเงียบๆไปครับ
กลับมาเป็นพี่น้องที่รักกันได้เหมือนเดิมไหมครับ
โอ้โห ส่ายหัวแทนแล้วกัน
ต่อมายิ่งเดือดทวีคูณเข้าไปอีกนะคะเมื่อ Facebook ของพี่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาโพสต์แซ่บๆลอยๆนะคะว่าใจเองมันได้แต่หน้าเองมันด้านแถมยังได้มีการสวนกลับแรงอีกครั้งก่อนจบรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์หลังจากที่ไปพูดก่อนหน้านั้นนะคะว่าฟิล์มค่ะจะแจ้งอะไรก็แจ้งมาระบบกฎหมายอาญาเมืองไทยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วแต่รอบนี้พี่หนุ่มค่ะได้ฟาดกลับเดือดนะคะบอกว่าทันทีที่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจตนก็จะแจ้งความกลับทันทีในข้อหาแจ้งความเท็จและกลั่นแกล้งให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญาผมสวนตับแตกเหมือนกันโลกนี้มันต้องมีความยุติธรรมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะได้มีชาวเน็ตไปสอบถามโหรลักยิ้มนะคะถึงดวงของทั้งคู่ว่าจะเป็นอย่างไรโดยโหรลักยิ้มได้กล่าวว่าเรื่องนี้เดาไม่ยากฝั่งพี่หน่วงเนี่ยเครดิตเขาเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่คนผิดคนถูกก็คือคนถูกส่วนทนายบอกได้เลยว่าเขาเก่งแต่ก็ต้องแยกประเด็นออกมาว่าดวงของคุณฟิล์มเนี่ยเขาตกลงเรื่อยๆยิ่งถ้าเกิดว่าพ้นกลางปีไปนี่หัวทิ่มเลยเรื่องนี้จบง่ายคือไปขอโทษพี่หนุ่มจบเลยแต่ถ้าสู้เนี่ยยิ่งสู้ยิ่งแย่เงินจะรั่วหนักในการใช้สู้คดีจะโดนเรื่องธุรกิจการงานเละเทะไปหมดตามหลักของโหรสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกาลเทศะต่อให้เป็นชาวนาที่เก่งแค่ไหนตอนที่น้ำท่วมฝนแล้งคุณปลูกข้าวยังไงข้าวมันก็ไม่โตเรื่องนี้จบง่ายแค่ขอโทษแต่ถ้าสู้หนักเลยแล้วจะสะเทือนไปถึงเรื่องอื่นด้วย
อาจารย์คะดูดวงพี่หน่วงกับคุณฟิล์ม หน่อยใครจะชนะคะเรื่องนี้จริงผมว่าเดาไม่ยากนะคือผมมองว่าทางฝั่ง พี่หน่วงเนี่ยเขาเครดิตเขาเหนือกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่คนผิดอะคุณเข้าใจไหมคนถูกก็ต้องเป็นคนถูกนะครับคือคำแนะนำของอาจารย์ทนายท่านอะผมคิดว่าอาจารย์ทนายท่านเนี่ยท่านเก่งแต่ว่าก็ต้องไปแยกประเด็นตรงที่ว่าดวงคุณฟิล์มเนี่ยเขาตกลงเรื่อยๆนะครับยิ่งถ้าพ้นกลางปีไปนี่หัวทิ่มเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความรู้สึกผมอะผมมองว่าไอ้เรื่องนี้มันจบง่ายคือไปขอโทษพี่หนุ่มแล้วจบเลยแต่ถ้าไปยื้อไปสู้นะครับคนเล่นลิงแก้แห่คือยิ่งสู้ยิ่งแย่จะไปโดนทั้งเงินรั่วหนักในการสู้คดีจะไปโดนเรื่องธุรกิจการงานเละเทะหมดเลยเพราะฉะนั้นในหลักโหรเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือกาลเทศะนะครับก็คือสถานที่และเวลาต่อให้คุณเป็นชาวนาที่เก่งแค่ไหนถ้าตอนนี้น้ำท่วมถ้าตอนนี้ฝนแรงคุณปลูกข้าวยังไงข้าวมันก็ไม่โตต่อให้คุณเป็นคนจีนพ้นทะเลที่ขยันแค่ไหนถ้าคุณไม่อพยพเดินทางมายังเมืองไทยคุณก็รวยไม่ได้เพราะฉะนั้นกรอบของโหรนะสำคัญที่สุดคือตัวเวลานี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคนยิ่งขยันยิ่งจนเพราะว่าลงทุนผิดเวลาครับ หว่านพืชไม่รู้ฝนคบคนไม่รู้น้ำใจนะครับพังมีแต่จนกับจนผมว่าเรื่องนี้จบง่ายครับแค่ขอโทษแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมนะผมว่าหนักเลยแล้วสะเทือนไปถึงเรื่องอื่นด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่มีคนคอมเมนต์ถามว่าจะเอาอะไรไปสู้กับพี่หน่วงเรื่องนี้ค่ะโหรลักยิ้มนะคะได้กล่าวว่าพื้นฐานดวงของคุณฟิล์มและพี่หนุ่มค่ะดีไม่ต่างกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าเวลามองภาพรวมของดวงเนี่ยมันต้องดูสองส่วนนะคะดวงพี่หนุ่มแล้วก็ดวงคุณฟิล์มค่ะเหมือนแมวเก้าชีวิตทั้งคู่เลยเรียกได้ว่าล้มยากค่ะเรื่องนี้มันโยงเข้ากับเรื่องของปัจจัยอื่นด้วยปัจจัยที่หนึ่งเลยคือตัวของมิตรคนรอบข้างสองเลยคือเรื่องของกาละหรือว่าเวลาในหมวดของมิตรพี่หนุ่มเนี่ยเขาได้ทางที่ดีกว่าในเวลานี้ส่วนฤกษ์ยามในเวลานี้ดวงของพี่หนุ่มเขาก็กำลังสูงกว่าถ้ามองภาพรวมตามช่วงเวลาเกิดของทั้งสองคนก็สูสีกันแต่ในช่วงเวลานี้พูดตรงๆว่าพี่หนุ่มเหนือกว่าเยอะมากๆเพราะฉะนั้นดวงบางทีเนี่ยไม่ได้ดูแค่ตัวดวงแต่ว่าต้องดูบริบทโดยรอบของตัวดวงด้วยที่เป็นการหนุนนำคล้ายกันกับคนที่ลงสสอบจมันหลายองค์ประกอบสุดท้ายแล้วก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนค่ะ
เอาอะไรไปสู้พี่หน่วง คือจะบอกว่าถ้าวัดพื้นฐานจริงๆเนี่ยผมคิดว่าดวงคุณฟิล์มกับดวงพี่หนุ่มดีไม่ต่างกันเลยนะแต่เพียงแต่ว่าเวลาที่เวลาเรามองภาพรวมของดวงนะครับมีหลักของจิตมิตรทิศการสี่อย่างที่มันเอาไปประกอบกับตัวดวงอีกชั้นหนึ่งถูกไหมครับ ทีนี้เวลาเราสิ่งนี้ไปประกอบอ่ะมันต้องดูสองส่วนไงคือดวงพี่หนุ่มและดวงคุณฟิล์มเหมือนแมวเก้าชีวิตทั้งคู่เลยนะครับคือว่าเรียกว่าล้มยากแต่ว่าประเด็นของเรื่องนี้มันไปโยงของปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งคือตัวมิตรคือคนรอบข้างนะครับสองคือกาละคือตัวเวลา ซึ่งในหมวดตรงเนี้ยไอ้ตัวมิตรเนี่ยพี่หนุ่มเขาได้ฐานที่ดีกว่าในช่วงเวลานี้แล้วข้อสองก็คือตัวกาละเวลาเนี่ยตัวฤกษ์ยามในเวลาเนี้ยพี่หนุ่มเขาก็มีโอกาสที่ดวงอาจจะมีกำลังสูงกว่าครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในเปลือกของภาพรวมของช่วงเวลาเกิดของทั้งสองท่านเนี่ยผมก็ให้สูสีนะแต่ว่าถ้ามองณช่วงเวลาเนี้ยก็ต้องพูดตามตรงว่าพี่หนุ่มเหนือกว่าเยอะมากเพราะว่าไปดูในตัวมิตรแล้วก็ตัวฤกษ์นะครับสองส่วนนะครับเพราะฉะนั้นดวงอ่ะบางทีมันไม่ได้ดูแค่ตัวดวงนะครับมันดูบริบทโดยรอบของตัวดวงด้วยนะที่เป็นการหนุนนำอ่ะมันก็เหมือนคนที่ลงสสลงอบจลงสมาชิกสจอะไรพวกนี้เหมือนกันมันต้องไปดูด้วยว่าสังกัดไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าไปสังกัดพรรคที่ดีสังกัดกลุ่มคนที่มีอำนาจในช่วงเวลานั้นๆอ่ะมันก็มีโอกาสได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็หลายองค์ประกอบสุดท้ายก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมแล้วแต่การวางแผนชีวิตของแต่ละท่าน
ท่านผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องดวงหรือว่าหลักโหราศาสตร์นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับแฟนๆของ TOP DARA ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนเป็นที่เป็นแฟนของ TOP DARA ทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขนะครับชีวิตเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รักของพี่น้องมีผู้ใหญ่ที่ดีเมตตานะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทั่วหน้าด้วยสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ